ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ สวัสดี กินเลยกินเลย มานี่นะครับมะพร้าวครับ ครับสวัสดีนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่เมย์จ๋า มะพร้าวมาแล้วครับ ก็เมื่อวานมีผู้ใหญ่ใจบุญให้ นี่ครับ เดี๋ยวไปช่วยถือ พ่อค้าก่อนครับมะพร้าว
สวัสดีครับวันเดียว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ส่งมะพร้าวนะครับ
ทั้งหมดเป็น
12 ลูกนะครับ
12 ลูกแต่จ่ายไปแล้ว2ใช่ไหม
ใช่ครับเหลืออีก
โอเค
400 คะแนน
เลย2 หมอ
เหลือ 200 คะแนนครับ
ครับผมไป
ครับไปเดี๋ยวไปส่งกันเลยนะครับ ไปให้น้องโมเมนะครับ
ครับ เอาให้น้องไหม
ฟังเสียงเข้าไปข้างในนะครับเอาข้างนอก
เมจ๋ามาพามาแล้วจ้า
จ๋ามะพร้าวมาแล้ว
<laughs> ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ขอบคุณคุณป้าลินดานะครับขอบคุณคุณพี่กิ่งนะครับ นี่เมจ๋า
แล้วก็ไปดูน้องเมย์กินมะพร้าวให้ชมนะครับว่า น้องเขาจะ
เมจ๋า
ถูกใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ
เม ว่าไงครับ เมจ๋า เมจ๋า
ทำนิ่งนะครับทำนิ่งนะครับ
ยังอยู่ในปาก ผมต้องรีบ
ไอ้อ่าน
ครับขอคายครับ
นิ่งอ่านเนาะ
กินแล้วก็คาย
อ๋อโอเคครับดูน้องเมย์นะครับ
จะคายก่อนเอา
มะพร้าว โอเค
คืน
ครับ ฟังเสียบอกว่าต้องให้เขากินพร้อมกับอ้อยนะครับเพราะว่านิสัยเขาจะคายอ้อยทิ้งนะครับ
ชอบคายไป
คายทิ้งนะครับ
อยู่ในเดียว
เป็นความน่ารักความแสนรู้ของช้างนะครับ ช้างก็จะ ค่อนข้างที่จะมี
นี่จะไม่คายครับ ต้องป้อนมะพร้าวให้ทันครับ
ปวดไม่ทัน
หลอกให้เขากินอ้อยก่อนครับดูครับ
อ๋อ
เดี๋ยวควานเขียวจะหลอกให้เขากินอ้อยก่อน สวัสดีครับ ทัก เอากินอ้อยก่อนเมย์ เดี๋ยวยังกินมะพร้าวตามหลัง
ใช่เอามะพร้าว ไปให้ป้อนมะพร้าวเพื่อที่จะให้เขากินอ้อยเพราะว่า
เขาชอบกินแล้วคายครับ
ขายอ้อยนะครับ จะกินแต่มะพร้าวนะครับ
นี่จะให้เขากินก่อนให้เขากลืนเลยครับเห็นไหมครับ แต่ก่อนควานเขียวจะป้อนกล้วยตามหลัง แต่ตอนนี้เธอเริ่มเบื่อกล้วยแล้วครับอาปากหนึ่ง อันนี้เธอจะกลืนนะครับเคยดูนะครับเพราะว่าเธอเสียดายมะพร้าว ที่เธอกลืนนะครับเพราะว่าเธอเสียดายมะพร้าวครับ ธรรมดาเธอจะคายกากทิ้งก็คืออ้อยครับ
อยู่ด้านล่างนี่นะครับคือ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตอนนี้ที่ควานเขียวป้อนมะพร้าวตามหลังเพราะว่าเธอเสียดายมะพร้าวเธอไม่อยากคาย ไอ้ เดี๋ยว วันนี้คึกเลยควานเขียว
ควานเขียว ไป3 ลูกแล้วนะครับคืนนี้ไม่ต้องนอนแล้วครับควานเขียว
ลุกเยี่ยวทั้งวันครับ
ลูกเยี่ยวทั้งคืน
ทั้งคืน
น้องเขากินนะครับดูค่อนข้างอร่อยครับดูจากแววตาของเขานะครับ ก็
3 ลูกแล้วนะครับขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ3 ลูกแล้ว เอากินอ้อยก่อนเมย์ นี่ฮะเขาจะไม่คายครับ ถ้าตามปกตินะครับ ตามธรรมชาติของเธอ เธอชอบกินอาหารแล้วคายเศษอ้อย แต่เนี่ย เพราะว่ามีนะตอนนี้มีมะพร้าวด้วยครับเธอก็กลืนนะนี่ครับควานเขียวต้องป้อนตามหลังเพื่อให้เธอได้กลืน เดี๋ยว ปั๊บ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 
กินแต่น้ำนะครับ อ้อยเนี่ยเธอจะกินแต่น้ำแล้วก็คายนะครับ
อาปากไหม นี่ครับนี่ป้อนครับเพื่อให้เธอกลืน โอ้เอา
น่ารักของน้องเขานะ
เท่าไหร่แล้ว5แล้ว
ลูกแล้ว
5 ลูกแล้วนะครับ
2 ลูกแล้วครับวันนี้นะครับจุใจไปเลยนะครับ จะเก็บไปกินบ่ายได้ไหมครับควานเขียว
ฮะ
ว่าทีเดียวเลย
ป้อนให้หมดเลยครับ
เอาหมดทีเดียวเลยเนาะ
เพราะว่าควานเขียวก็จะไปธุระต่อครับ
อ๋อครับเป็นธุระ
ไปการไฟฟ้าต่อครับนัดแม่ควานสาวกุระไว้แล้วครับ
อ๋อ
นัดการไฟฟ้าไว้แล้วครับ
นักไฟฟ้าไปแล้วน้องมีธุระนะครับต้องไป ช่วยเคลียร์ธุระให้มันจบนะฮะจบนะครับ
ว้า ไม่ออก
แกะไม่ออก อะไร บางทีก็แกะ
ครับ
หลุดไม่หลุดนะครับ
แกะไม่หลุดครับมะพร้าวไม่ได้ถอดเสื้อแล้วทีนี้ โอ้สายเข้าแล้ว
ได้เสื้อเลยได้กางเกงครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีเพื่อ
เอา
ทำให้
อ้วน อาปากใหญ่ เออ
เพราะว่าวันนี้เมื่อเช้านี่ลูกค้านี่ให้ผู้ช่วยมาช่วยแกะมะพร้าวนะครับไม่ได้แกะคนเดียวนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยว
ไปเมษาแม่น
ควานเขียวไปนะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็เข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์
ปลายเมษา อ๋อ เรื่องพ่อแม่อ่อนปลายเมษาได้ไหมไปเมษาได้ปลายเมษาได้ก็คือ
ติดตามช่องยูทูบ เชื่อให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณ
ช่วง ต้นเดือนพฤษภาเหรอ
ได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไปด้านล่างใต้คลิปนะครับผมก็
โอเคเรื่องมอตีเนาะ
ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สำเนียงยง ถ่าย บอยงสำเนียงยงวิคอยบโนตุน เอาไหม มะพร้าวถอดเม็ด ถอดเม็ดเสื้อไม่ได้มี ป้อนมาทันหนูแล้วเมย์เอ้ย อย่าขายนะเมย์อย่าขาย เยี่ยมมาก เอาเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนมาไม่ต้องกลัว อันนี้เร็วๆ เอาไปใหญ่ ไปใหญ่ เยี่ยมมาก แกะเอาเนื้อ ล้างนะมีน้ำขั้นโอเค ครับผมไม่อาปากอันนี้แกะสวย จับ
ควานเขียวแกะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆนะครับนี่ เธออร่อยมากครับดูแววตาของเธอก็รู้ครับ มะพร้าวเย็นชื่นใจครับ สวัสดีควานเขียวมีมะพร้าวให้น้องเมย์ ด้วยครับผมมีผู้ใหญ่ใจบุญครับมีผู้ใหญ่ใจบุญครับที่สั่งไว้เมื่อวานครับ แล้วก็วันก่อนครับผู้ใหญ่ใจบุญครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ สามลูก100 คะแนนครับ3 ลูก100 คะแนน ไม่อาปากครับ นี่ครับตั้งแต่หลอกล่อให้เธอกลืนอ้อยครับเธอยังไม่คายครับเพราะว่ามีมะพร้าวป้อนตามหลังครับ เป็นกับแกล้ม <laughs> เธอเสียดายมะพร้าวครับเธอไม่อยากคาย นี่ครับ เป็นเทคนิคของควานเขียวครับ ถ้าจะให้กินแต่มะพร้าวถามว่าได้ไหมก็ได้ครับ แต่ทีนี้ ก็เคี้ยวๆไปก็แค่นิดเดียวเองครับ เนื้อ แต่ทีนี้ป้อนกลับมา กับอ้อยครับ ก็จะเป็นข้อดีครับ จะเป็นคำใหญ่ครับ จะเป็นคำใหญ่ นี่ผมรอให้เธอกินอันนี้ก่อนรอให้เธอกลืนนั่นก่อนครับควานเขียวค่อยป้อนครับ นะครับ ไม่มีครับ กินแล้วไหม เร็วรีบกลืนเร็ว ครับเห็นไหม ตั้งแต่เธอกินมาครับเธอยังไม่คายครับอ้าปากไหม อ้าปากครับอ้าปากใหญ่ๆครับ เฉียบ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  นี่มาเดี๋ยวกี่ลูกครับ
เดี๋ยวอีกลูกนึง
อีกลูกหนึ่งไง อ่ะเมย์ อ้าปากครับ โอ้คุณหนูคุณหนู ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ เมย์ยังไม่หมดเยอะอีกลูกหนึ่งสุดท้าย อ่ะ เริ่มอิ่มแล้วเมย์จ๋ามาลูกสุดท้ายแล้วเมย์นี่เนี่ย เมย์มาเร็วมาเร็วหันหน้ามาเร็ว เร็วเร็วหันหน้ามาลูกสุดท้ายแล้วอ้าปาก อ้าปากอ้าปากใหญ่ครับอ้าใหญ่ โอเคครับ หมดแล้วครับทั้งหมด9ลูกกี่ลูกครับ12ลูก ขอบคุณมากๆครับทุกท่านครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจครับ โอเคครับควานเขียวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าควานเขียวก็จะมีนัดต่อครับไปพาแม่ควานบิ๊กครับแม่ควาน ซากุระครับไปทำธุระต่อครับ ว่านัด การไฟฟ้าไว้แล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจครับสวัสดีครับ